กับเช่นเคยในช่วงถามตอบปัญหา iPhone นะครับ ของใครเป็นบ้างครับ พอส่องกับเฟซหรือแดด จะเห็นจุดแดงๆบนหน้าจอ iPhone 14 Pro จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับตัวหนึ่งของ Apple นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ที่ไว้จับตอนเราเอาโทรศัพท์แนบหูแล้วจอมันจะดับ พอแดดจ้าแดดเปลี่ยนก็ตกใจนะครับ เราหาอะไรปิดด้านล่างหรือ Dynamic Island ดูนะครับ จอมันจะดับเมื่อเราแนบหูนะครับ หรือเขาเรียก Light Sensor นะครับเอาไว้วัดแสงนะครับ ส่วนวันนี้ในช่วงถามตอบ จะเป็นนะครับจะมีคำน Apple ก็คือ There are two new openings under the screen for two distance sensors นะครับ อยู่บริเวณติ่งของ iPhone 14 นะครับ จะอยู่แถวๆนั้นนั่นเองนะครับ ส่วนนี้ในช่วงถามตอบปัญหา iPhone ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสายตามการชมด้วยนะครับสวัสดี